สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่องช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่แวะเข้ามาชมมารับฟัง กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณอย่างสูงที่ติดตามนะครับ วันนี้ได้นำพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระพิมพ์เล็บมือไข่ปลา กรุ วัดหัวเด่น จังหวัดชัยนาทนะครับ รุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อกรวยปลุกเสกนะครับ เป็น เม็ดไข่ปลานะครับ คำล้อมรอบนะครับ นี่ค่อนข้างจะสวยนะครับ พุทธคุณนะครับเด่นในด้าน คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายนะครับ รวมช้างมหาอุดด้วยนะครับ เป็นพระกรุ วัดหุ่นเด่นนะครับจังหวัดชัยนาท พุทธ ราคานะครับ เขาเล่นหาอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับ ประมาณนั้นนะครับ วัดนี้นะครับ เป็นพระปางมารวิชัยนะครับ รอบไข่ปลานะครับ อันนี้ภาพก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ ค่อนข้างจะเก่านะครับ ครับ ส่วนผสมก็เม็ดกบเม็ดทราย แร่มะขามนะครับผสมอยู่ในนี้นะครับ เป็นพระกรุนะครับ เล็บมือนะครับ ครับสวยๆนะครับ เล่นหากันไม่แพงนะครับ หลังนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เว็บเข้ามาชมมารับฟัง กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงที่ติดตามครับ สวัสดีครับ